ครับรีวิว กลางปาก ไปเปิดฝาอุ้มหน่อย ฝาอุ้มฝาป่อง ครับ สองข้าง อาจจะเลอะหน่อยครับฝนตก
ผมว่าไม่หน่อยแล้วพี่
ครับ ฮะ ไปดูอุ้มข้างบนกันดีกว่าครับ ไหนกลางอุ้มให้พี่ดูหน่อย พี่เขาขอมาครับ ฮะ
ง่ายๆครับอุ้มเรา
สลัก สี่มุมครับ
เสร็จแล้วครับ
นะฮะ อยากให้ทำอะไรครับคอมเมนต์มาได้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ